สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใด เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ เราจะมาทำ random กันเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อย่าเครียดอย่าซีเรียสนะ ดูเล่นๆขำๆ ดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้เนาะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราเฉยๆก็ได้นะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องใด เรามาดูกันซิว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คือเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลย สิบห้า ใบเนี่ย เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โอ้โห ท้ายสำรับคุณเป็นหกเหรียญ หกเหรียญ มีคนช่วยเหลือ ได้รับการเงิน สิ่งที่คุณได้ เขาเรียกว่ายังไง เป็นผู้ให้และผู้รับอย่างเสมอภาคไม่เสียเปรียบ ไม่ได้เปรียบ เออนะ เออ มองเห็นพลังงานของคนใจบุญเนาะ คนที่ผ่านพบคลิปนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบทำทาน ชอบช่วยเหลือนะ หรือคุณอาจจะมีคนช่วยเหลือคุณทางเรื่องการเงินก็ได้นะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นด้วยเนาะ เออ ช่วงเนี้ยถ้ามีโชคมีลาภนะ ช่วงนี้ถ้าได้เงินแบบฟุกๆ หรือว่ามีโชคมีลาภ หรือว่าคุณทำมาค้าขายได้กำลุ่งกำไรเนี่ย แนะนำเลยทำบุญหรือทำทาน ทำทานเนาะ บริจาคเนาะ ตามมูลนิธิต่างๆ นู่นนี่นั่น แล้วแต่สะดวกของคุณนะ บุญกุศลเขาเรียกว่าบุญต่อบุญ เงินต่อเงินอะไรประมาณนี้เนาะ พลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้หกเหรียญ โอ้โห ราชาไม้เท้า การขยับขยายเนาะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ บางคนกำลังได้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ การงานมีความการเติบโตก้าวหน้านะ การมี passion การมีไฟในการทำงานประสบความสำเร็จ ตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงานสิ่งที่ทำอยู่จะเติบโต สิ่งที่ทำอยู่จะได้รับการช่วยเหลือเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่สายงานที่ดีเจ้านายดีเนาะ หรือไม่งั้นก็ตัวคุณเองนี่แหละ จะเติบโต จากธุรกิจกิจการหรือสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จในในเรื่องการงาน สี่ดาบ ดูเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะช่วงนี้ไพ่เตือนดูเรื่องสุขภาพดูเรื่องการพักผ่อนเออเนาะหรือว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงสภาวะที่พักฟื้นเยียวยาเออเยียวยาจิตใจเยียวยาร่างกายหรือว่าพักฟื้นอาจากอาการเจ็บป่วยหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่สุขภาพเออที่ต้องดูแลบ้างเออในช่วงจังหวะนี้นะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะเนาะ สิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น ความสมหวังเนาะความสุขความสมหวัง หรือบางคนอาจจะเจอคนใจดีด้วยนะ เออบางคนอาจจะเจอคนใจดีเจอคนเปย์ด้วยนะช่วงนี้เนาะหรือว่าช่วงนี้ความสุขกำลังจะมาเออหลังจากที่คุณได้ผ่านเนี่ยพักฟื้นสภาวะร่างกายมาสักระยะหนึ่งหรือพักฟื้นอาจากถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยเหมือนกับว่ามันอาจจะดีขึ้นด้วยเออนะหรือ ใครบูชา ราชาถ้วย อ่ะใครบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือหรือไม่งั้นก็ ถ้าเป็นเรื่องเอ่อความสัมพันธ์คุณอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีในเร็วๆนี้ด้วยนะถ้าเป็นคนโสดหรือว่าถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนี่คู่ของคุณโอเคอยู่นะหรือนะหรือหรือถ้าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบนั้นเรื่องคู่เรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเขาเรียกยังไงคนใจดีเข้ามาช่วยเหลือเออเนาะ การเติบโต การพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะไพ่เด็กถือไม้ ธุรกิจกิจการมีการเติบโตบางคนได้เริ่มต้นเอออะไรใหม่ๆแล้วสิ่งตรงนั้นน่ะมันกำลังจะดีขึ้นนะใครรอใครรอการเขาเรียกไงใครรอการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสด้วยนะที่จะได้รับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาเป็นไปในทางที่ดีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานเต้ยมองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในเรื่องการงานเกิดขึ้น The Emperor อ่ะ ความมั่นคงอ่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่หน้าที่การงานธุรกิจกิจการที่คุณประกอบทำอยู่เนี่ยมีโอกาสเจริญเติบโตมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เออมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูเจ้านายช่วยเหลือเจ้านายสนับสนุนอ่ะถ้าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเออเต้ยมองภาพว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่เป็น ระดับบิ๊กบิ๊กอะเออระดับแบบระดับเกจิอาจารย์เลยเนาะ เอ่อ The Emperor ระดับสูงคุ้มครองคุณอยู่นะ ช่วงนี้มีเสน่ห์เออ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ The High Priestess ช่วงนี้เซนส์แรงนะช่วงนี้มีเสน่ห์ช่วงนี้เซนส์แรงแล้วช่วงเนี้ยอ่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาเมื่อสัก ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อน ใครไปขอพรกับพระจันทร์ใครทำพิธีไหว้พระจันทร์ใครทำพิธีขอเงินพระจันทร์นะ เออเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะหรือหรือนะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยดวงของคุณนะมันจะค่อนข้างดึงดูดนะดึงดูดความสำเร็จดึงดูดการงานดึงดูดตำแหน่งหน้าที่หรือว่าดึงดูดโชคลาภได้นะช่วงนี้เซนส์ดีใครไปบูชาใครไปขอพรพระจันทร์ใครไปขอพรพระแม่กวนอิม ใครไปไหว้ใครไปศาลเจ้ามานะใครเพิ่งไปศาลเจ้าหรือเทวาลัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเออตรงนี้ปังนะตรงนี้เลิศอยู่นะอ่า พลังงานตรงนี้ ได้มีความรู้สึกว่าบางคนนะบางคนอยู่ในช่วงสายบุญเออบางคนอยู่ในช่วงสายบุญในช่วงเนี้ยอยู่ในสายบุญเอออยู่ในชุดขาวหรือว่าในสายบุญในการปฏิบัติธรรมเออนะค่อนข้างเลิศอยู่นะดีนะเลิศอยู่นะเอ่อดวงคุณเนี่ยกำลังจะได้มีแบบเขาเรียกไงมีโชคอะมีโชคเขาเรียกผลของบุญหรือผลของสิ่งที่คุณปฏิบัติอะกำลังจะเขาเรียกยังไงอะเออสะท้อนอะสะท้อนให้คุณได้รับสิ่งสิ่งนั้นน่ะเออกลับเข้ามาเออเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ชื่นใจนะดูเหมือนเป็นโชคเลยการเงิน การเงิน การเงินนะเข้ามามีเงินให้จับจ่ายใช้สอยมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในช่วงจังหวะนี้เนาะอ่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่คิดเยอะหรือว่าในสภาวะที่คิดวนไปวนมาย้ำคิดย้ำทำคิดซ้ำๆเออเนาะคิดเรื่องราวอะไรต่างๆตอนนอนอะนะในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้อืม อ่าสภาวะปล่อยวางได้ จะดีเออเนาะในช่วงปล่อยวางปรับ balance นะการเงินคุณจะดีนะไม่ต้องกังวลเลยนะก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาการเงินหรือว่าการเงินเงียบการเงินซบเซาการเงินมันรู้สึกว่าไม่ไม่กระเตื้องอ่ะการเงินคุณจะดีขึ้นนะอ่าการงานเด่นใครทำงานเซลล์เซลล์เด่นนะเซลล์เด่นคำพูดเด่นการพบปะลูกค้าเด่นหรือว่าใครที่มีหุ้นส่วน นะหุ้นส่วนเด่นมากเลยนะหุ้นส่วน support หุ้นส่วนคู่ partner คู่หุ้นส่วนเด่นนะใครที่มีหุ้นใครที่เข้าหุ้นร่วมลงทุนลงหุ้นค่อนข้างเด่นหรือใครเป็นเซลล์เด่นนะประสบความสำเร็จนะวาจาดีนะช่วงนี้ช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยบอกเลยจะมีคนมา support เรื่องการเงินด้วยหรือว่าการเจรจาเรื่องเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะค่อนข้างโดดเด่น คิดเยอะเนี่ยเป็นคนคิดเยอะคนที่ผ่านพบคลิปเนี่ยคิดเยอะคิดมากคิดวนไปวนมาคิดซ้ำๆรอคอยอะไรอยู่ เครียดเห็นไหมเครียดวิตกกังวล Hanged Man เก้าดาบเครียดวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนอนไม่ค่อยหลับเนาะทีนี้เนี่ยส่งผลกระทบเรื่องสุขภาพระวังปวดหัวระวังไมเกรนนะระวังปวดตาด้วยเนาะระวังปวดหัวระวังไมเกรนระวังปวดตาระวังปวดขมับเออเนาะระวังตรงนี้ระวังอาการวิงเวียนนะเป็นโรคนอนไม่หลับหรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะคิดเยอะคิดมากอาจจะมีความวิตกกังวลเรื่องใดๆเกิดขึ้นก็ได้อะคุณกำลังจะได้เป็นอิสระจากสิ่งตรงนั้นคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเครียดคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณกังวลคุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดีๆคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆดีๆ The Fool นะการเป็นอิสระการหลุดพ้นการเริ่มต้นสิ่งดีๆบางคนมีโอกาสได้เดินทางได้บอกเลย เต้ยบอกเลยช่วงนี้บางคนคุณมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออนะมีโอกาสอยู่นะใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้เห็นไหม การเดินทางสู่ความสำเร็จการเดินทางสู่ความสมหวังการเดินทางไปสู่ประตูแห่งความเป็นอิสระนะปล่อยชีวิต อ่าเขาเรียกไงปล่อยใจอ่ะปล่อยใจให้มันเป็นอิสระปล่อยใจให้มันโล่งโปร่งปล่อยความคิดให้มันโล่งโปร่งเห็นไหมคือคุณจะได้หลุดพ้นจากเออ The Hangman กับเก้าดาบตรงเนี้ยนะแล้วให้มันเป็นแบบอิสระโล่งโปร่งเออนะและสิ่งตรงเนี้ยจะนำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะเดินทางแล้วดีนะบางคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวบางคนมีโอกาสเดินทาง plan เรื่องงานบางคนมีโอกาสเดินทางสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบางคนได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยในเรื่องการเงินนะถ้าคุณทำธุรกรรมเรื่องการเงินหรือพูดคุยตกลงเจรจาเรื่องการเงินไว้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคุณมีโอกาสสมหวังนะใครทำธุรกรรมการเงินไว้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังมีโอกาสอนุมัติมีโอกาสผ่านเออเนาะ อ่ะดวงกำลังเปิด ดวงกำลังเปิดนะ ดวงเปิดบางคนได้มีโอกาสเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะเร็วๆนี้เนี่ยบางคนนะสายโสดคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นด้วยในเร็วๆนี้นะเออไพ่จัดเมนเนาะฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วนะการหลุดพ้นการกระทำบางสิ่งบางอย่างอ่าถ้าเกิดว่าในสิ่งที่ดีมันจะส่งผลให้คุณได้ประสบความสำเร็จเออดวงจะเปิดฟ้าจะสว่างเออประมาณนี้เลยประมาณดวงฟ้าหลังฝนประมาณนี้เลยอะภาระคุณแบกรับกับความรู้สึกแบกรับกับความคิดตัวเองแบกรับกับความรู้สึกที่คุณรู้สึกกังวลนะบางคนอาจจะกังวลไปเองอาจจะคิดเยอะอาจจะคิดมากอาจจะกังวลเรื่องล่วงหน้าอืม อ่ะคุณได้รับโอกาสที่ดีอ่ะใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยนะเต้ยบอกเลย คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาสที่ดีนะเอ่อได้มีการเปิดทางให้เออนะดวงเปิดฟ้าเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง หรือว่า คู่ partner หุ้นส่วนผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายแล้วก็ช่างมีโอกาสเปิดทางให้คุณนะ สภาวะตรงเนี้ยคุณอาจจะอยู่ในช่วงตึงเครียด หรืออาจจะอยู่ในช่วงคิดมาก หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกว่ากังวล ไปเองหรือคิดเยอะไปหน่อย ในยามค่ำคืนไพ่ The Moon เนาะเนี่ยเห็นไหมเป็นช่วงจังหวะของคนที่นอนไม่หลับอะนะสภาวะตรงเนี้ยพักผ่อนให้เพียงพอกินให้อิ่มนอนให้หลับทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะดวงคุณกำลังจะเปิด แล้วเต้ยบอกเลยใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยถ้าเกิดว่าสิ่งตรงเนี้ยนะเหมือนว่าถ้าคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากอะไรที่ต่างๆที่คุณมันคือเหมือนว่าคุณกอดเอาไว้หมดเลยอะเห็นไหม สิบสิบไม้อันเนี้ยเหมือนคุณกอดเอาไว้คุณรับเอาไว้คุณแบกรับเอาไว้ไม่ว่าคุณคุณอาจจะเจอนะไม่รู้นะแต่ละคนอาจจะเจอมาไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ละคนอาจจะเจอสภาวะความรู้สึกที่ไม่ดีบางคนภาระหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆตรงเนี้ยในสิ่งตรงเนี้ยได้มีความรู้สึกว่าเนี่ย มันกำลังจะเคลียร์มันกำลังจะเปิดมันกำลังจะดีขึ้นนะคุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะไพ่หกเหรียญเนี่ยคือการได้รับโอกาสนะมีคนช่วยเหลือมีคนหยิบยื่นไม้มือมาช่วยนะหรือว่าบุญกุศลของคุณเนี่ยอาจจะส่งผล หนุนให้ดวงคุณเนี่ยกลับมาพลิกฟื้นเออแล้วในเร็วๆนี้ก็ได้นะนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะดูเล่นๆดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆโอเคนะสวัสดีจ้า